สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วย ชื่นชมอาชีพ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน คุณครูมีเพลงเพราะๆมาให้เด็กๆฟัง เด็กๆอยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังเชิญเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
อาชีพทุกๆอย่างมีความต่างไม่เหมือนกัน ทุกอาชีพสำคัญ มีคุณค่าในหน้าที่ค่ะ อาชีพแรกเด็กๆลองทายดูสิคะว่าคืออาชีพอะไร สั่งสอนมอบความรู้ คือคุณครูผู้ใจดี อบรมศิษย์ให้มีทั้งความดีและวิชา นั่นคือใครคะ คือคุณครูนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ teacher แปลว่าคุณครูค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูเนี่ยทำงานอยู่ที่สถานที่ใดนะ ใครตอบได้คะ คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ school แปลว่าโรงเรียนค่ะ อาชีพต่อไปคืออาชีพอะไรนะ เด็กๆลองทายดูสิคะ คือคุณหมอนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ doctor แปลว่าคุณหมอค่ะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณหมอเนี่ยทำงานอยู่ที่ใด คุณหมอนั้นทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ภาษาอังกฤษคือ hospital แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย คุณหมอช่วยตรวจรักษา ดูแลและให้ยาช่วยจนกว่าจะหายดี เด็กๆลองทายดูสิคะว่าแต่งกายแบบนี้คืออาชีพอะไร คือทหารนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ soldier แปลว่าทหารค่ะ ทหารรั้วของชาติ ผู้องอาจ พร้อมยอมพลี รักษาแผ่นดินนี้ศัตรูหนีไม่กล้ำกลาย ชาวนาหว่านปลูกข้าว ตื่นแต่เช้า สู้อดทน สู้แดด สู้ลมฝน จนได้ข้าวเป็นอาหาร ชาวนาภาษาอังกฤษนะคะคือ farmer แปลว่า ชาวนาค่ะ สินค้าสารพัน เชิญทุกท่านเลือกหน้าร้าน แม่ค้าเรียกเสียงหวาน ใครเดินผ่านซื้อกันไป
เป็นไงคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพไปแล้ว หรือโตขึ้น หนูอยากเป็นอะไรคะ ช่วยตอบคุณครูหน่อยค่ะ อยากเป็นหมอโอ้โหอยากเป็นหมอเลยคะเอ๊ะแล้วคุณหมอทำงานอยู่ที่ไหนนะ อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะคุณหมอทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเวลาที่เด็กๆหรือผู้ปกครองไม่สบายเราก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเพื่อจะให้คุณหมอช่วยรักษาให้ใช่ไหมคะ คะเด็กๆได้บอกคุณครูไปแล้วใช่ไหมคะว่าโตขึ้นเด็กๆอยากเป็นอะไรแต่ถ้าอยากเด็กๆอยากเป็นอะไรเด็กๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆต้องทำงานที่คุณครูสั่งให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะจะได้เป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วก็จะได้เป็นอย่างที่เด็กๆฝันไว้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย